โอ้ ก็คือเปิดคลิปมาโดยการเอานิ้วโขกโต๊ะ ไม่ใช่โขกโต๊ะ เคาะโต๊ะ ไม่เคาะ ฮะ ทำไม
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็จะมา อัดคลิปเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าจะเป็นคลิปตะลุยโจทย์แหละ เพราะเราเรียนเรื่องความดันย่อยไปแล้ว แก๊สผสมสถิตไปแล้วนะคะ แล้วก็การแพร่เกรแฮมไปแล้ว แล้วก็มีในเรื่องของทฤษฎีจลน์ไปแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาตะลุยโจทย์กันให้แบบสิ้นซากไปเลย แล้วก็เปิดคลิปมาด้วย ดูดิจริงๆไม่อยากอัดเลยอะแต่ว่าอะไรเพื่อให้นักเรียนเห็นหน้าครูอย่างชัดเจนนะคะ ก็จะเซ็นเซอร์สิวไว้ไปไปเจอกัน
มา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  ก็คือวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มที่ข้อแรกเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ มาเนาะ โอเคจ้า มา ข้อแรกนะจ๊ะ ถ้าผสมอะไรแก๊สของ อ่าลืมบอกว่าอันนี้เป็น เกิดเอ่อความดันย่อยกับการแพร่ของเกรแฮมเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะอันนี้ก่อน อันแรกนะคะ ถ้าผสมแก๊สไฮโดรเจนเนาะ เรา นี่ก่อน ไฮโดรเจน มีฮีเลียมด้วยนะคะ แล้วก็มีแก๊สอาร์กอน จะเห็นว่าหมู่แปดไม่ห้อยสองนะจ๊ะ เด็กๆจ๋า ถ้าเป็นแบบว่าไฮโดรเจนห้อยสองเนาะ ฮีเลียมไม่ห้อย อาร์กอนไม่ห้อยนะคะ เสร็จแล้วเขาว่าไงต่อ ในภาชนะขนาด สิบ ลิตรใช่ไหม ที่อุณหภูมินะ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ปึ๊บ อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส แล้วก็มีภาชนะขนาด สิบ ลิตร หาอะไรเอ่ย หาความดันรวมของแก๊สผสม ความดันรวมนะคะ แล้วก็อ่ะมา วิธีทำ วิธีทำความดันรวมคือ P รวมถูกไหม P รวมเท่ากับ มันมีแก๊สหลายชนิดดังนั้น N เนี่ยเราใช้ N เดียวไม่ได้ ต้องใช้ N ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันคือ N ของไฮโดรเจน บวกกับ N ของ แก๊สฮีเลียม บวกกับ N ของแก๊สอาร์กอน อันนี้คือ N รวมนะคะ คูณด้วย R T ทั้งหมดหารด้วย <coughs> เท่าไหร่ หารด้วย V ซึ่งเป็น V รวมนั่นเอง ก็คือในภาชนะนั่นแหละ V รวมก็คือ สิบ ถูกไหม ทีนี้อะ เราไม่ทราบ N เลยทั้ง สาม ตัว เราก็หา N ก่อน เราก็อาจเริ่มจากการคำนวณโมล ปึ๊บ คำนวณหา อุ้ย เขียนคำนวณผิด คำนวณหา โมลนะคะ หรือว่า N เนาะ อืม หา N ของแต่ละตัว เริ่มจาก N ของไฮโดรเจน N ของไฮโดรเจน อ่ะ ก็คือเป็นเท่ากับเท่าไหร่ เราเทียบเอาก็ได้ ถ้าสมมติจำสูตรไม่ได้เนาะ แล้วก็แบบว่า อ่ะ หนึ่งกรัมของไฮโดรเจนนะ คูณกับ หนึ่งโมลของไฮโดรเจน มี สองจุดศูนย์สอง กรัมของไฮโดรเจน อ่ะ อันนี้คือวิธีการเทียบบัญญัตินะคะ เราก็ตัดกรัมออก เอาเหลือโมลใช่ไหมก็ได้ละ คำนวณออกมาแล้วได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่เก้าห้า โมล ใครคำนวณไม่ได้นะ เครื่องคิดเลขมี กดยังไงก็ได้นะคะ ให้ได้คำตอบเท่ากับครูนะคะ ถ้าคำตอบไม่เท่าก็แย้งด้วย ต่อไป N ของฮีเลียม แก๊สฮีเลียม เหมือนเดิมเลย ฮีเลียมเราให้มาเท่าไหร่ สองจุดหกศูนย์ กรัมของฮีเลียม เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง โมลของแก๊สฮีเลียม มีค่าเท่ากับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แก๊สกรัมของแก๊สฮีเลียม ตัดตัด ตูม ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ กดขึ้นเลยมาแล้วเป็น ศูนย์จุดหกห้าศูนย์ โมล นะคะ ต่อไปอันสุดท้ายคือ N ของแก๊สอาร์กอนนั่นเอง แก๊สอาร์กอนนะคะ ก็คือให้มา สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง เนาะ คูณกับ อันนี้เป็นกรัมของอาร์กอน คูณกับ หนึ่ง โมลของอาร์กอนนะคะ หนักเท่ากับ สามสิบเก้าจุดเก้าห้า กรัมของอาร์กอน ตัด ตัด แล้วก็จะได้แล้ว ได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดสองแปดศูนย์หนึ่ง โมล อ่ะ อันนี้คือโมลของแต่ละตัว เสร็จปุ๊บ เราทำไงต่อ เราก็จะได้ว่า ถ้าใครไม่อยากไปแทนค่าในนั้นเยอะๆ เราก็คิดข้างนอกเลยว่าจะได้ว่า n รวมนะคะ n รวมของแต่ละตัวจะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เก้าห้า บวกกับ ศูนย์จุดหกห้าศูนย์ บวกกับ ศูนย์จุดสองแปดศูนย์หนึ่ง มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสี่สองห้า โมล ตัวนี้ ขีดเส้นแบ่งไว้ แล้วก็จะได้ว่า โอเคค่ะ จากเท่าไหร่ P รวมนะคะ เท่ากับ N รวมเนาะ คูณกับ อาร์ ที อุ๊ย ห้าม ห้ามตัวเท่ากัน อาร์ ที นะคะ ส่วนด้วย V รวม จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สองห้า หน่วยเป็นโมลนะคะ R คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เขียนหน่วยด้วยลิตร คูณกับ เอ ที เอ็ม คูณกับโมล ลบหนึ่ง คูณกับเควิน ลบหนึ่ง นะคะ T เขาให้มาเป็น ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ดังนั้นเราต้องเปลี่ยน T ให้เป็น เคลวิน โอเค ก็จะเป็น ยี่สิบห้า บวกกับ สองเจ็ดสาม นะจ๊ะ หน่วยเป็นเควิน เนาะ แล้วก็ V รวมเป็นเท่าไหร่คะ สิบ นะ สิบจุดศูนย์ ลิตร ขีดเส้นใต้ปุ่ม ทำการตัดอะไรเอ่ย ตัดหน่วยจ้า อะไรตัดได้บ้าง ลิตร ลิตร นะ โมล ตัด โมล นะคะ แล้วก็ K ตัด K หน่วยถามความดัน ดูซิว่าหน่วยที่เหลืออยู่เป็นหน่วยอะไร เอ ที เอ็ม ก็ใช่นี่ ใช่ไหม <laughs> เออ แล้วก็อ่ะ โอเคจ้า P รวมเนาะ P รวม กดเครื่องคิดเลขแบบเสร็จสรรพก็จะได้เท่ากับ สามจุดสี่เก้า หน่วยเป็น เอ ที เอ็ม นะคะ นี่คือคำตอบที่ได้ สำหรับข้อที่หนึ่งผ่านนะผ่านนะ อ่ะ เสร็จปุ๊บ ไปต่อ ไปต่อในข้อที่สอง ข้อที่สองอย่างรวดเร็ว ในถังอากาศดำน้ำจะได้อะไรอย่างเร็วไปไหมเร็วไป เอามา ในถังอากาศดำน้ำใช่ไหมจะอัดอากาศผสมที่เรียกว่า N A nitrous อ่านไม่ออกนะ ซึ่งประกอบด้วยแก๊สออกซิเจน แก๊สออกซิเจน เด็กๆ ขีดไว้ก่อน แก๊สออกซิเจน โอ ทู และครูสอนในห้องนะ แล้วถามว่าแก๊สออกซิเจนคืออะไร บางคนยังบางคนยังตอบ O อยู่เลยนะ โอ ทู นะ เอ็น ทู นี่ไนโตรเจน แก๊สไนโตรเจน เอ็น ทู นะคะ เอ่อเขาบอกว่าประกอบไปด้วยออกซิแก๊สออกซิเจน และไนโตรเจนจนมีนะ จนมี จนมีความดัน สองร้อย บรรยากาศหรือ สองร้อย เอ ที เอ็ม นะคะ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอีกแล้ว ถ้าไอ อี เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย ถังหนึ่งเนี่ยมีขนาด สิบเอ็ดจุดห้า ลิตรนะ ถ้ามันมีขนาด สิบเอ็ดจุดห้า ลิตร และมีแก๊สออกซิเจนร้อยละสามสิบห้า โดยปริมาตร ถามความดันย่อยจ้าของแต่ละแก๊สแต่อ่าของแก๊สแต่ละชนิด ถูกไหม หาความดันย่อยของแก๊สแต่ละชนิดก็จะเป็นแบบว่า เราก็จะ หาก่อนว่าความดันย่อยเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีเอ่อจาก จาก พี ไอ ก็คือ พี ไอ ไม่ไม่ทราบนะเป็นของอะไรเนาะ พี ไอ เท่ากับ เอ็กซ์ ไอ P total ตัวนี้นะคะ คำนวณหาความดันย่อย ของแต่ละแก๊สก็คือเอาของออกซิเจนของของออกซิเจนปึ๊บคำนวณของออกซิเจน ความดันย่อยของออกซิเจนคิดยังไงเอ่ย คือเรารู้ว่าสุดท้ายแล้วอะทั้งสองตัวเนี่ยผสมกันแล้วมันได้สองร้อยถูกปะอืม แล้วก็ปรากฏว่าออกซิเจนเนี่ยมีร้อยละสามสิบสองโดยปริมาตร แสดงว่าไนโตรเจนต้องประกอบไปด้วยเท่าไหร่ ก็เอาสามเอาร้อยลบสามสิบสองเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคิดอีกทีนึง แล้วก็อ่ะมาหาก่อน P ออกซิเจนนะจ๊ะ เท่ากับ x อืม ก็คือโมลนะนะ x ออกซิเจน P total ก็คือ P ออกซิเจนจะเท่ากับ เอ็น โอ ทู นะปึ๊บ หารด้วย N ของ โอ ทู บวกกับ N ของแก๊สไนโตรเจนนะคะ ก็จะได้ปึ๊บ แทนค่า แทนค่าคือ P ความดันของออกซิเจนเนี่ยจะเท่ากับ N ของอืม โอ ทู เป็นเท่าไหร่ กรัมของ โอ ทู เอ้ย โมลของ โอ ทู เป็นเท่าไหร่ อืมอืมมันเป็น เออลืม P total นะคะ P total แป๊บหนึ่งนะครูเขียนตัวนี้ผิดหรอ x x x ครูขออนุญาตเขียนเป็น x ดีกว่า ปึ๊บ แบบเรียลไทม์มาก เออ x x x ตัวนี้นะ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ x ของออกซิเจน มันร้อยละสามสิบสองใช่ปะก็จะเป็นสามสิบสองนะสามสิบสอง ถ้าเป็นของ เอ่อ ข้างล่างก็จะเป็นสามสิบสองบวกกับหนึ่งร้อยลบกับสามสิบสอง เพราะว่ามันเป็นร้อยละสามสิบสองโดยปริมาตรถูกปะก็ได้เท่านี้ปึ่ง แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็น แล้วก็ P total เป็นเท่าไหร่ สองร้อย เอ ที เอ็ม P ออกซิเจนจะเท่ากับหกสิบสี่ เอ ที เอ็ม เขียน เอ ที เอ็ม เหมือนเลขเก้าเลยเว้ย เอ ที เอ็ม นะคะ อันนี้คือความดันย่อยของออกซิเจน ปึ่ง ทีนี้หาความดันย่อยของตัวไหน ตัวไหนต่อ ของไนโตรเจน คำนวณนะ คำนวณความดันย่อย ของแก๊สไนโตรเจน อ่ะ เขียนห้อยแก๊สไปด้วย เดี๋ยวเด็กๆงง ของไนโตรเจน ของไนโตรเจนเหมือนกันเลย แล้วก็ อ่ะ เนื่องจากนะ เนื่องจากว่า ในถังเนี่ย มีออกซิเจนที่เป็นแก๊สบวกกับไนโตรเจนเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ สองร้อย เอ ที เอ็ม ใช่ปะ เออ มันก็คือจากสูตรตัวนี้ P total นะคะ เท่ากับ P ของออกซิเจนนะ บวกกับ P ของไนโตรเจน ใช่ไหม และ P total เป็นเท่าไหร่ สองร้อย เอ ที เอ็ม ไนโตรเจนหามาแล้วเป็น เอ้ย ออกซิเจนหามาแล้วเป็น หกสิบสี่ เอ ที เอ็ม บวกกับ P ของไนโตรเจน ดังนั้น P ของไนโตรเจน หรือความดันของไนโตรเจนเท่ากับ สองร้อย ลบกับ หกสิบสี่ ลบกับ หกสิบสี่ เนี่ยเป็น เอ ที เอ็ม จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบหก เอ ที เอ็ม P ของไนโตรเจน อันนี้คือคำตอบ นี่ก็เป็นคำตอบ อืม นะคะ คำตอบคือ หกสิบสี่ อ่ะ บางคนอาจจะแบบสรุปหน่อยละกัน ดังนั้น ความดันย่อย ของ ออกซิเจนแก๊สเท่ากับ หกสิบสี่ นะคะ เอ ที เอ็ม แล้วก็ความดันย่อย ของ ไนโตรเจนที่เป็นแก๊สเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบหก เอ ที เอ็ม นั่นเอง อันนี้คือคำตอบ ในข้อที่สอง ไปต่อในข้อที่สาม ข้อที่สามเขาบอกว่าแก๊สชนิดหนึ่งเนี่ยมันทำไม มันทำไมวะวาซานมันทำไมวะ แก๊สอันที่อ่าอันที่สามนะ แก๊สชนิดหนึ่งมีมวลต่อโมล ว้าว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 มันมีมวลต่อโมลมันเด้อ มวลต่อโมล ก็คือกรัมต่อโมล หรือ molecular weight ใช่ไหม เท่ากับ สี่สิบแปด กรัมต่อ หนึ่ง โมล แสดงว่า หนึ่ง โมลเนี่ยนะ มี สี่สิบแปด กรัม ถูกไหม แก๊สชนิดนี้เนี่ยที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ แอบแปลง แอบแปลงเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบห้า บวกกับ สองเจ็ดสาม เท่ากับ เท่ากับ สองเก้าแปด สองเก้าแปด เคลวิน ถูกไหม ถูกไหมนะ อ่ะ ถูก แล้วก็ความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม หรือ หนึ่ง บรรยากาศ ถามความหนาแน่นเด้อ ความหาความหนาแน่นก็คือถามหาตัว D นั่นเอง D เท่ากับ M ส่วน V ลักลอบเขียน ถามหาอันนี้ใช่ปะ ถามอันนี้แล้วก็โอเค มาเลยจ้าเด็กๆ วิธีทำหนึ่ง หา D เท่ากับ M ส่วนด้วย V โดยที่ M เนี่ยคือมวล ของ แก๊สเนาะ แล้วก็ V จะเป็นปริมาตร ของ แก๊ส แก๊สเนี่ย สอเสือนะ บางคนเขียนซอโซ่ ซอโซ่นะคือก๊าซนะคะนักเรียน บไดเดอร์ อ่ะ เสร็จปุ๊บ เราไม่ทราบอะไร เราไม่ทราบ V ใช่ไหม เนี่ย เราไม่ทราบ V ในโจทย์แม่งไม่มี V มาเลยใช่ปะ เออ ดังนั้นเราหา V ก่อน จะได้ว่า หา V นะ จากสูตร จากกฎดีกว่า จากกฎ จากกฎ แก๊ส อุดมคติ อืม จากกฎแก๊สอุดมคติ เสร็จปุ๊บ แล้วก็โอเค พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที P เป็น หนึ่ง เอ ที เอ็ม V ไม่ทราบได้ N คือโมลใช่ไหม โมลคือกี่โมลก็หนึ่งโมลไง ที่เขาให้มา หนึ่งโมลเนี่ย หนึ่งโมล เนาะ R เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง หน่วยจ้า ลิตรคูณ เอ ที เอ็ม คูณโมลกำลังลบหนึ่งคูณ K กำลังลบหนึ่ง T เป็นเท่าไหร่ สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวิน หารดูอ่ะยังไม่หาร ก็จะเป็น V เท่ากับ ย้ายมาแล้วนะ ย้ายมา หนึ่ง เอ ที เอ็ม ย้ายไปหารก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่ ลิตร ฮะ อันนี้ได้ V มาแล้ว ยี่สิบสี่ ลิตร ดังนั้น ดังนั้น นำ V แทนค่าใน D เท่ากับ M ส่วน V จะได้ว่า D เท่ากับ M ส่วน V D เท่ากับ สี่สิบแปดจุดศูนย์ กรัม ส่วนด้วย ยี่สิบสี่ ลิตร กดเครื่องคิดเลขออกมาได้เท่ากับ แอบดูโพยแบบ หนึ่งจุดศูนย์ กรัม per ลิตร นะคะ ก็คือความหนาแน่นมีค่าเท่ากับเท่านี้ เนาะ อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปข้อที่ สี่ เฮิมข้อที่สี่ อากาศที่ระดับน้ำทะเล มีอากาศที่ระดับน้ำทะเลนะ อุณหภูมิ สิบห้าองศาเซลเซียส แอบแอบคิดนิดนึง สิบห้าบวกกับ สองเจ็ดสาม เท่ากับเท่าไหร่ สองแปดแปด เคลวิน ความดัน หนึ่ง บรรยากาศ ความหนาแน่น D หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมนะ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คืออันนี้คือหน่วยนี้ อากาศที่ระดับความสูง คือตอนแรกมันเป็นระดับน้ำทะเลใช่ปะ อันนี้ระดับน้ำทะเล อันที่สองเนี่ยเป็นระดับความสูงที่ สิบ กิโลเมตร ซึ่งอุณหภูมิเนี่ยเป็นติดลบเว้ย ลบ ห้าสิบ องศาเซลเซียส แล้วก็โอเคจ้า นิดนึง ก็เป็นลบห้าสิบบวกกับ สองเจ็ดสาม เท่ากับเท่าไหร่ ลบแล้วได้ สองร้อย เท่าไหร่วะ มันเป็นร้อย ร้อย สองร้อยยี่สิบสามปะ ใช่ สองร้อยยี่สิบสาม เคลวิน สองสองสาม โอเค แล้วก็ความดันคือ ศูนย์จุดสองหก บรรยากาศ มีความหนาแน่นเท่าไหร่ คือถามว่าที่ระดับความสูง สิบ กิโลเมตรเนี่ยมีความหนาแน่นเท่าไหร่ ตัวนี้นะ อันนั้นทำไงดีเอ่ย ข้อสี่แล้วก็อ่ะ หาความหนาแน่นใช่ไหม หา D ที่ สิบ กิโลเมตร ก็จะเท่ากับมวล ใช่ปะ มวลส่วนด้วย V up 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 มวลส่วนด้วย V โอเค อ่ะ ทีนี้เนี่ย เราก็คือยังบัดทราบอย่างเลย เราก็เอามา จากก่อน จาก พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เดี๋ยวจบข้อนี้เนี่ย เดี๋ยวจะขอไป part ที่สองนะคะ พี วี เอ็น อาร์ ที เนื่องจาก เนื่องจาก N เนี่ยเท่ากับ พี วี ส่วนด้วย อาร์ ที เนาะ โอ้ ไม่ใช่ เนื่องจาก N เท่ากับ กรัมส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู เราก็แทนค่าไปก่อน เมื่อ G เท่ากับมวลของอากาศ เนาะ แล้วก็ เอ็ม ดับเบิลยู คือมวลต่อโมลอากาศ ปึ๊บ แล้วก็แทนค่า จะได้ว่า พี วี เท่ากับ G ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ที ถูกไหม อ่ะ วงเล็บไว้หนึ่ง G ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ ที เสร็จปุ๊บ เราก็โอเค ด้วยความที่ไอตัว M เนี่ยนะ เนี่ย มันก็คือมวลใช่ปะ มันก็คือกรัม เราจะเขียนได้ว่าหรือเป็นกรัมต่อ V ก็ได้ อืม ตัวนี้นะ อ่ะ วงกลมให้แล้วนะ เสร็จปุ๊บ แล้วก็โอเค มันมี G มี V เฮ้ย เราน่าจะต้องทำตัวนี้ แล้วก็จะกลายเป็นว่า G ส่วน V เนี่ยนะ เท่ากับ P คูณด้วย เอ็ม ดับเบิลยู ส่วนด้วย อาร์ ที อ่ะ อันนี้ก็คือวงกลมเหมือนกัน ปึ๊บ ได้แล้ว ได้ความสัมพันธ์แล้วนะคะ แล้วก็แทนค่าสิ ปึ๊บ ดังนั้น อัตราส่วน อัตราส่วนระหว่าง ความหนาแน่น ของอากาศ ที่ระดับ ความสูง สิบ กิโลเมตร คือข้อนี้ยาวมากนะเด็กๆ และระดับน้ำทะเล แล้วคือตัวเลขเยอะมากด้วยนะคะ เป็นดังนี้ ขีดเส้นแบ่งไว้ปุ๊บ แล้วก็มาเริ่มที่ตัวนี้จ้ะ อืม จาก D เท่ากับ M ส่วน V อ๋อ G ส่วน V G ส่วน V นะคะ G ส่วน V ก็คือ D เท่ากับ P M W คูณด้วย R T และเราอะ เป็นอัตราส่วนระหว่างอากาศที่สูง สิบ กิโลเมตรใช่ป่ะ แล้วก็เป็น D ที่ สิบ กิโลเมตร ส่วนด้วย D ที่ระดับน้ำทะเล อ่ะ ระดับน้ำทะเล เนาะ ก็จะเป็นเท่ากับ P ที่ สิบ กิโลเมตร เอ็ม ดับเบิลยู ของอากาศนะ หารด้วย R T ที่ สิบ กิโลเมตร ส่วนด้วยข้างล่างเป็นอะไร P ที่ระดับน้ำทะเลคิดยังไงดี ระดับน้ำทะเลเขียนทะเลแล้วกันเนาะ ทลนะ แล้วก็ เอ็ม ดับเบิลยู ของอากาศ หารด้วย R T ที่ทะเล โอเคไหมคะ เราก็จะได้ว่าเป็น D ที่ สิบ กิโลเมตร ส่วนด้วย D ของทะเล เท่ากับ มันก็จะตัดกันเนาะ อะไรตัดกันได้บ้าง ก็จะมี R ตัด R เอ็ม ดับเบิลยู ตัด เอ็ม ดับเบิลยู ก็จะเหลือเป็น P สิบ กิโลเมตร ส่วนด้วย P ทะเล ถูกไหม แล้วก็คูณด้วย T ที่ สิบ เค เอ็ม สิบ ทะเล แทนค่า D สิบ กิโลเมตร เท่ากับ ไอ D ทะเลเนี่ยย้ายไปคูณ ถูกไหม T จะกลายเป็น ไอ T ทะเลคือเป็น หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมเมตรกำลังสาม อันนี้คือ D ทะเล D ทะเลคือตัวนี้ แล้วก็อ่ะ ปึ้ง P ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดสองสาม เอ ที เอ็ม T ที่สิบเป็น สิบห้าบวกกับ อืม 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 T ที่ระดับน้ำทะเล อ๋อ อันนี้จะเป็น T ที่ระดับน้ำทะเล ทะเลกับ สิบ พอลืมไปว่ามันเป็นเศษส่วนมันหารกันนี้ก็จะกลายเป็น สิบห้า บวกกับ สองเจ็ดสาม เป็น สองแปดแปด เคลวิน ข้างล่างเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เอ ที เอ็ม แล้วก็เป็นเท่ากับ สองสองสาม เคลวิน ท้ายที่สุดแล้ว D ที่ สิบ กิโลเมตร เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กิโลกรัม per ลูกบาศก์เมตรกำลังสาม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ part ที่สองค่ะ ไป